มึงแป๊บนึง
อะไร อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงตบกูมึงตบกู โอ๊ย มึง
ผ่านปะ
มันเจ็บ
ตบกู ไม่โดน เฮ้ย โทรศัพท์ ไอ้มึงถ่ายสิมึงถ่ายสิ
เล่นด้วยเลยอ่ะ
กูหล่อยัง
ได้หันซ้ายหันซ้ายมึงหันซ้าย โต๊ะ
เออ
EFM FANDOM LIVE
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
วันนี้เรามีเกมด้วย
เกมว่าโป้งชี้กลางนางก้อยนะคะเราจะเปลี่ยนสตูดิโอของเราให้เป็น สตูดิโอร้านทำเล็บเจลนะคะเราจะมีโจทย์จากนิ้วต่างๆค่ะ โจทย์ข้อนี้ก็คือให้ทั้ง 4 คนเนี่ยเลือกมา 1 คนที่คิดว่าเขาสามารถยักคิ้วข้างเดียวได้เยอะที่สุดภายในเวลา 30 วินาทีคุณคิดว่าใครเลือกมาก่อน น้องนิวใช่ไหมแล้วอีก 3 คนทายว่าเขาจะยักคิ้วได้กี่ครั้ง
30 วิ
ลองเดากันมาคนละ1ตัวเลข
30 ครั้งครับ
ผมว่า 45
ถ้าใกล้เคียงสุดชนะใช่ไหม
ถูกต้อง
46
45 30 46
โอเค
กดดันนะเนี่ย
เราข้างไหน
เอาข้างขวาแล้วกัน
30 วินาทีต่อจากนี้นะคะเราจะมาดูว่าสถิติใหม่จะถูกสร้างขึ้นที่รายการนี้หรือเปล่า 1 2 3 เริ่มค่ะ
เริ่มไม่ขึ้นแล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1แกแล้วตอนที่เขายักสลับซ้ายขวาเธอต้องให้ double เขานะ
116
เฮ้ย
บางคนเขานิ้วล็อกนี่คิ้วล็อกนะ
ลงจากคิ้วข้างเดียวได้
ใช่คือผมก็ทำชีวิตผมไปปกติเต้นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้สนิทกับคิวจังผมก็ไปลองดูว่าเฮ้ยเออว่ะจริงว่ะ
และคนที่ทายได้ใกล้ที่สุดคือเลออนค่ะ
ไม่ได้ใกล้มากด้วยนะ
แต่ใกล้ที่สุด
แต่ใกล้ที่สุดไปกันที่โจทย์จากนิ้วชี้นะคะแค่ชี้คนที่เราคิดว่าเป็นที่สุดในเรื่องนั้นจงชี้คนที่ยิ้มหวานที่สุดค่ะ โอ้นี่
เอ้ยพี่เจหรอ
ทำไมทุกคนเป็นไปในทางเดียวกันหมดอยากรู้
พี่ลองดูเขายิ้มก่อนอ่ะยิ้มยิ้ม
น่ารัก
เอาเป็น
ข้อต่อไปจงชี้คนที่ซนที่สุดตอนอยู่ด้วยกันค่ะ นิวเหรอ
ผมให้คิดใหม่
นิว2 PJ 2ตอนเนี้ย
ดื้ออะไรอ่ะดื้อแบบ
ความซนเนาะ
ความซน พี่เราก็ว่าน่าจะใช่
ผมว่าผมเองแหละ
ไปต่อที่คนที่กินเผ็ดที่สุดค่ะ
ผมเนาะเอาผมก็ได้
เราโกงอ่ะ
อุ้ย
เลออนของเราก็เพื่อนเหรอ
ไม่รู้เลออนกินเผ็ดได้เท่าไหร่
อีสานนะ
ไม่แต่นิวกินแล้วแบบเหงื่อ
ผมมากินได้แต่ว่าผมจะแปลงร่างเฉย
แปลงร่างคืออะไรวะ
น้ำเหมือนน้ำตกพี่เหมือนอาบน้ำจริงๆอ่ะ
เหมือนโฆษณาสบู่เลยพี่
คือแบบเหงื่อแบบทั้งตัวพี่
หรอ
เป็น
แต่ใจเราก็ยังรักถูกไหมลูก
แต่อันต่อไปจงชี้คนที่นอนดึกที่สุดค่ะนอนน้อยด้วยเหรอ
อ๋อเออว่ะ
ทำไมเราถึงรู้ว่าเขานอนน้อยอ่ะ
โอ้อยากรู้อ่ะ
เหมือนกับว่าเวลาเราทำงานเสร็จคือเลออนเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนต้องไปซ้อม
อะไรอ่ะ
เป็น trainee
นี่
ของค่ายเอ็มชอย
คนที่เล่นเกมเก่งที่สุด
เกมกด
ผมว่าผมก็ไม่แพ้ใครถ้าเกม
นี่มั่นใจด้วย
เพราะผมเป็นเด็กติดเกมมาก
คนที่เล่น TikTok บ่อยที่สุดค่ะ อันนี้ไม่ต้องนัดกันเลย
ใช่คนที่เดินสยามบ่อยสุดค่ะ
ดูเครียดดูจริงจัง
รวมอาจจะเป็นผมก็ได้
เพราะเราโตสุดอะเนาะ
เปล่าเพราะผมเรียนมัธยมใกล้สยาม
คนที่เราอยากเป็นมัมหมี่เขาที่สุด
คนที่เราอยากเป็นมัมหมี่เขาที่สุด
คุณชี้ผมดีกว่า
อ๋อ
คุณชี้ผมดีกว่า ในเรื่องคุณทำไม่หนักแล้ว
ทำอะไรผมทำอะไรผมทำอะไรคุณอันไหนคุณพูดมาสิ
ผมรู้ให้มัมหมี่ผมตัดสินใจเองดีกว่า
นี่
ชอบโยนให้มัมหมี่มากพี่เจ
คุณก็ไม่แบบไม่ตัดสินใจเองไม่ทำอะไรเองมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอ้าอะไรวะเนี่ยแต่คุณยังนี่คืออะไรคะคุณผู้ชม
ขอนวมหน่อยครับขอนวมหน่อย
โอเค
อยาก
ให้เขาแหละคุณย่ำยีหัวใจเขาซะแหลกลานเนาะ
นี่ไงมามีว่าพี่ นี่ไงหนึ่งคน
ชี้คนที่
character ตัวจริงตรงกับตัวละครที่เล่นที่สุดชัดมาก
คือผมรู้สึกว่ามันดึงความเป็นผมออกมาเยอะมาก
จงชี้คนที่ฟังเพลงเยอะที่สุดค่ะโอ้วันนี้ก็เอกฉันท์นะ
โอเคครับ
อ๋อเพราะว่าคุณเคยเป็นนักร้องใช่ไหม
ผมแค่ชอบฟังเพลงพี่
ออกเพลงมาก่อนไม่ใช่หรอเมื่อกี้แฟนๆเขาบอก
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมล่ะเอามาเดี๋ยวพวกผมเป็นช่วยเต้นให้
จะเป็น backup dancer มา
ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 นะพอเถอะพี่ผม
โถลูกน่ารักอ่ะไปกันที่ข้อต่อไปใครที่นอนเก่งที่สุดสองคนนี้เขา conflict กันตลอดเลย
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะถ้าเรื่อง
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละ
เอาคุณได้มากสุดกี่ชั่วโมงวันหนึ่งอะ
อ้าวได้ทั้งวันอ่ะ
เอาผมก็ได้ทั้งวันเหมือนกันนะ
เอาให้ยอมแพ้ก็ได้ ถือว่าหายกันถือว่าหายกัน
โอเคไม่น่ารัก
จงชี้คนที่มีคุณสมบัติ boyfriend material
มากที่สุด
ให้พี่ไปนะ
พี่ไปเหรอ นิว
วิมัน
ขนาดนั้นนะ
มันคนละแบบเนาะ
ใช่ผมมาแค่รู้สึกว่าแต่ละคนมีข้อดี
คนละแบบอะ
แตกต่างกันอะไรเงี้ย ผมให้หมดเลยอ่ะผมชี้ให้หมดเลย
โอ้ยน่ารัก
ข้อต่อไปเป็นโจทย์จากนิ้วกลางนะคะ ชื่อเกมว่าคุณรู้จักสิ่งนี้ดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการ์ดแต่ละรูปนะคะ
ใช่ไหมครับ
ถ้ารู้จักขยับมาซ้ายนี้นะถ้าไม่รู้จักไปทางพี่ดาวนะคะ
ครับ โอเคครับ
ใบแรก
สมุด friendship อ๋อรู้จักก็คือทางนี้
เออรู้จักมาทางพี่แนน
กูก็จะถามเลยว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนกันแล้วเหรอ
เขียนนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขียนไหม
เขียนเนาะ
เขียนเขียนเขียน
เขียนสมุด friendship โอเค ต่อไป
ต่อไปค่ะ
การ์ดยูกิค่ะ
โอ้โห
โอ้ยอินมาก อินมาก อินมาก
เอ็กโซเดีย
เอ็กโซเดีย
ไปต่อที่ตุ๊กตากระดาษค่ะ ตุ๊กตากระดาษคือ
ขอดูรูปได้ไหมฮะ
ที่เป็นเหมือนเป็นกระดาษแล้วก็มาแต่งตัวกัน
ผู้หญิง
โอ้ยทันนะ
อ๋อทานอยู่
เอาแต่จริงๆน้องเรียกว่าอะไร
นวัตกรรมมากเลย
ก็
จริงมาก
ทำไมช่วงนี้ไม่มีอ่ะ
มันไม่รู้จักหรอ
มันก็มีแบบ
ชอบแน่มันสนุก
ก็เจอ ก็จะแบบ
จริงๆลูก
ตอนนี้เราก็มีแบบว่าแท็บเล็ตอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะไม่ต้องนั่ง
พี่มันอนาล็อก
มันแบบค่อยๆแปะวางมันมีความแบบตัวเบี้ยวอะไรยูบี้เลี้ยงไดโนเสาร์อาบน้ำให้ไดโนเสาร์เลยใช่หนูไม่รู้อะไรสักแล้ว
ให้ตายเถอะโรบินรู้จักคำนี้ปะ
ให้ตายเถอะโรบิน
รู้จัก
รู้จักนะ
คือเคยได้ยินแต่ว่าไม่
ก็ถือว่ารู้จัก
แบทแมนพูดปะ
พวกพี่รู้สึกแย่แล้วเนี่ย
อ้าวไม่ใช่แบทแมนพูดเหรอ
ไม่ใช่เฮ้ยไม่รู้จักจริงมานี่ไม่ใช่แบทแมนพูดให้ตายเถอะโรบินมันคือแบบศัพท์
ให้ตายเถอะแกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เซาะกราว
โอ้โห
ไม่รู้เหรอ
โคตรซอกราว
โคตรจะสอบ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่าอะไรเนาะ
มันแปลว่าบ้านนอก
ซอกราว
แปลว่าอะไร
บ้านนอก
บ้านนอก
อ๋อโอเคเฟี้ยวเงาะ
เก่ามาก
ผมยังไม่ขยับไปไหนเลยตอนนี้
ไม่ใช่เพราะว่าไปรู้จักนะไปขี้เกียจ
สบมยห
สบมย
สบมห
อย่าห่วง
สบายมากอย่าห่วงรู้จักปะช้าไปแล้วต่อย
อุ้ยอันนี้ไม่รู้จักเลย
เวอร์
ไม่เคยได้ยินเลยมาก่อนจริง
ช้าไปแล้วต่อยก็คือแบบเหมือนก็คือช้าไปแล้วนี่แหละแต่ว่ามันจะมีคำว่าต่อยอยู่ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนแต่ว่ามันคือช้าไปแล้วต่อย
ๆค่ะพี่ดาว
ใช่เซ็งเป็ด
โอ้เซ็งเป็ด
ไม่เป็ดรู้
อุ้ยเราก็ยังมีจุดร่วมกันอยู่บ้างเนาะเป็นเกมดักแก่นั่นเองทุกคนไปกันที่เกมที่ 4 นะคะ ชื่อเกมบทบาทสมมุติ GELBOYS Acting Challenge เราจะมีสถานการณ์มาให้ทั้ง 4 คนเล่นบทบาทสมมติใน character ตัวละครของตัวเองกัน สถานการณ์ที่ 1 นะ วิเชียนโฟมดโฟมดอยากโทรไปบอกฝันดีวิเชียนมากๆ แต่ปากแข็งวางฟอร์มอยู่ทั้งที่กดโทรไปหาวิเชียนแล้วตอนตีหนึ่ง แล้วชวนคุยเรื่องอื่น แล้วจบด้วยการบอกฝันดี
ให้เล่นตอนนี้เลยเล่นให้ดูหน่อย
ยากมาก
คืนวิชาหมดยัง
โอ้คืนวิชาหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวนะผมกดโทรปึ๊กปึ๊ก
หายไปเล็บนึงนะ
กริ๊ง
เอาไม่รับอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รับเหรอ
เล่นตัวเล่นตัว
เอางั้นผมวาง
โทรกลับโทรกลับ
สถานการณ์ใหม่เลย
วางสายแล้ว
วันนี้จะได้คุยกัน
เอ้าเมื่อกี้โทรมามีอะไรเหรอ
เอ้าไม่ได้โทรมาเหรอ
อ๋อกดผิดอ่ะโทษที
แล้ว เล็บร่นยัง
ก็ร่นอยู่นะทำไมหรอ
พรุ่งนี้ว่างๆอ่ะ
กี่โมงอ่ะพอดีต้องอ่านหนังสืออ่ะ
ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะ
เอ้ยก็บอกมาก่อนว่ากี่โมงลองดูก่อน
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งเหรอ เอองั้นเดี๋ยวบอกอีกทีได้ไหมถ้าว่างเดี๋ยวโทรไป
โอเคได้
นี่จะนอนยังอ่ะ
เดี๋ยวไปนอนละ
อ่ะโอเคได้โอเค แกฝันดี
ไป
เอ๊บอกแล้ว
เมจิกมากถ้าพี่บอลอยู่เมื่อกี้รู้สึก
ตาไหลแล้ว
รู้สึกน้ำตาไหลแล้ว
สถานการณ์ต่อไปค่ะสมมุติว่าบ้าบิ่นกับบัวไปเที่ยวสยามกันบ้าบิ่นเนี่ยก้มผูกเชือกรองเท้าอยู่เงยหน้ามาเจอพี่ลิซ่ายืนอยู่ตรงหน้าคุณสองคนจะทำยังไงบ้าง
ผูกเชือกผูกเชือกไป เดี๋ยวไปไหนต่อดีปะ ไปไหนต่อ
ไปกล้วยไง
กล้วยแล้วเหรอ
กล้วยเฮอริเคนไงบอกนายบอกจะพาไป
อะไร
ว่า
ว่า
ฟังนะ
เออ
มึงแป๊บนึง
อะไร อะไรอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น มึงใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงโทรศัพท์โทรศัพท์ มึงถ่ายหน่อย
เดี๋ยว
ไม่มึง
ดูผิดหรือเปล่าใส่หมวกอยู่ปะวะ
หน้ามา แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงกูฝันอยู่
โทรศัพท์โทรศัพท์
มึงตบกูมึงตบกู โอ๊ย มึง
ฝันวะ
มันเจ็บ
ตบกู ไม่โดน เฮ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์ อันนี้นี่ถือถ่าย
มึงเขาจะไปแล้วมึงเขาจะไปแล้ว
ถ่ายมึงถ่ายสิถ่ายสิ
เล่นเลยอ่ะกูหล่อยัง
ได้หันซ้ายหันซ้ายมึงหันซ้าย โต๊ะ
เออ สรุปคือเป็น standee พี่ลิซ่า
โอ้ น่ารักมากเก่งมาก
อยากไปเล่นด้วยเลยอยากเงี้ยได้เล่นอยากเล่นด้วยเลย
ชาว Fandom ทุกคนฟังให้ดี
ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe
จะได้ไม่พลาด moment ฟินๆแบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ EFM FANDOM LIVE.